แอดพี่ดอกแคมขอบคุณครับ
โทษที
วันนี้หยุดงานนะพี่ แอดพี่
เออ เออ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ผมพยายาม เปลี่ยนเวลาเนี่ยมาไลฟ์ช่วง5 โมง6 โมงเนี่ย เพราะว่าผมจะกระตะขอโทษทีผมจะได้ตะโกนได้คล่องขึ้นนะครับคือเมื่อก่อนนี้ผม ก่อนหน้านี้ผมไลฟ์ช่วงประมาณ5 โมง6 โมงเอ้ย5 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับพูดผิด5 ทุ่มเที่ยงคืน แล้ว ด้วยความที่มัน5 ทุ่มเหมือนนะ จะตะโกนอะไรมันก็ ต้องเกรงใจเพื่อนบ้านนิดนึง นะครับเรื่องผมครับ
แจ้งเตือนก็ไม่เด้ง55เราก็ได้แค่ยกกล้ามส่วนเธอก็ยกให้เขาไปเศร้าจัง แอดซิลวี่ได้ถ้าเล่นถูกครับ เล่นกี่โลครับ กระดูกกลั้นแป๊บเหมือนกันเลยครับ
คุณจะสนใจทำไมครับขอโทษทีนะ ผมขอเข้าใจที่คุณจะต้องการจะสื่อครับพี่มีวันพักไหมครับหนึ่งคือพี่มีวันพักไหมครับผมเห็นพี่ไลฟ์ทุกวันเลยครับสองคือพี่มีวันพักไหมครับผมอยากจะเอาไปปรับใช้ครับ คือ วันที่สำคัญที่สุดในการออกกำลังกายคือวันที่คุณพักครับคุณจะต้องพักนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่พักเลยร่างกายของคุณจะฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่กล้ามของคุณเนี่ยไม่ได้ใหญ่ในตอนที่คุณเล่นครับไอตอนที่คุณเล่นเนี่ยแม่งตรงข้ามเลยคุณกำลังทำลายกล้ามคุณตัวเองอยู่ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกล้ามใหญ่คุณต้องมีวันพักครับผมพักแค่วันเดียวทำไมพี่ถึงพักวันเดียวครับเพราะว่าเทคนิคที่ผมใช้คือการเล่น push pull ครับผมเล่น push pull leg ครับ เทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคที่แบบว่าในเชิงปฏิบัติแล้ว
พี่ครับทำไมผมเล่นแบบไม่เข้าโล
เราแทบไม่ได้พักเลยแต่ในเชิงทฤษฎีแล้วผมพักครับ คือยังไงครับพี่คือ push คือการเล่นแบบดันครับ เล่นท่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการดันครับเช่นอกหัวไหล่หรืออะไรพวกนี้ที่มันดันครับส่วนการ pull คือการดึงครับคือการเล่นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงข้ามกับการดันนั่นคือการเล่นหลังหรือว่าการเล่นหน้าแขนครับ แค่นั้นเลยครับ ฉะนั้นในวันที่ผมเล่น pull ผมจะพักการดันขอโทษทีใช้ภาษาอังกฤษในวันที่ผมเล่นดันผมจะพักการดึงซึ่งในวันที่ผมเล่นดึงเนี่ยผมก็พักการดันไปครับ
ปกติผมเล่นตอน 23 นาฬิกา
มันเป็นการเขาจะว่าอย่างไงดีเป็นเทคนิคและการเป็นเทคนิคการโกงอย่างหนึ่งในเชิงปฏิบัติแล้วผมแทบไม่ได้พักเลยแต่ในเชิงทฤษฎีแล้วผมพักนะครับ
ครับทำไมผมเล่นแบบไม่เข้าโล
ผมพักนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังสงสัยข้อที่2ผมพักนะครับผมใช้เทคนิค push pull leg นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณสงสัยข้อแรกนะครับพี่ไม่พักเลยเหรอครับก็อย่างที่ผมบอกครับผมพักวันพุธถ้าเกิดว่าคุณเห็นผมทุกวันหนึ่งคือคุณหลอนครับสองคือคุณน่าจะไม่ได้สังเกตแล้วกันคุณน่าจะไม่ได้สังเกตเพราะว่าใน TikTok เนี่ยเวลาเราเลื่อนไปเจอไลฟ์ใครสักคนหนึ่งมันก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้กดเข้าไปดูเหมือนหยุดเหมือนกับบ้านแดงนะครับ
เดินออกกำลังกายที่บ้านได้ยังไงครับ
ประมาณนั้นแล้วกันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังสงสัยว่าพี่ผมเห็นพี่ทุกวันเลยคุณ หลอนครับ
นะเขาไม่ได้ทำครับ ท่านี้ช่วยไรมั้งครับ วันขาเท่ากับวันนรก พี่เล่นเพจไหมครับ พี่กินวันนึงกี่แคลครับ เฟลเลอร์จริงเสียงต้องมา555 ดากอนบอลเกนจิ แอดจะลดจนกว่าจะใส่เสื้อหมาได้ ผมมาตั้งแต่เรปแรกแล้วเว้ยครับ555
เฮ้ย โอ้
ขาพี่เล่นไรบ้างครับ ครับ
แค่100 โลครับ ไม่ได้หนักนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไหวจริง ผมไม่ใช่พวกบ้าพลังยก 200-300 โลนะครับ เกินไปหน่อย
เล่นหลายเส้นจัง พี่อายุเท่าไหร่ครับ กี่กิโลครับ นั่นเห็นแล้วผมอยากร้อง สู้สู้ครับ ดีครับ กี่โลครับนั่น สวัสดีครับ มาไวนะพี่วันนี้ มีวันพักไหมครับ พี่เล่นแบบ drop set หรอครับ สวัสดี พี่ครับ ปั้นหุ่นแบบอนาโตมีต้องเล่นยังไงครับ
Split squat คือการลุกนั่งขาเดียวครับ คือการ เนี่ย ลุกนั่งโดยใช้ขาข้างเดียวครับ ฉะนั้น Split squat ก็เลยเป็นเหมือนการที่เราจะ squat ด้วยการมีน้ำหนักถ่วงเอาไว้นะครับ ซึ่ง Squat Split Squat ธรรมดามันธรรมดาไปนะครับมันธรรมดาไปสำหรับผม ฉะนั้น ไอ้ท่าที่ผมจะเล่นต่อไปนี้จะเรียกว่า Bulgarian Split Squat of Death ครับ เป็นท่าที่บางชายชาว Bulgarian คนหนึ่งคิดค้นขึ้นนะครับ เป็น Bulgarian Superset แห่งความตายครับ Super ไม่ใช่ Superset ต้องเป็น Drop Set แห่งความตายครับ คือท่านี้นะครับ มันจะเป็นการเล่นแบบว่าเราจะ Split Squat ด้วยการใช้น้ำหนักเดิมๆไปเรื่อยๆถูกไหม แต่ว่าท่านี้จะเป็นการ drop น้ำหนักลงโดยที่ไม่พักเลยครับ
ท่านั้น
ก็คือผมจะเปิดเริ่มต้นด้วยการเล่น
ไม่ปล่อย
Split Squat ธรรมดาด้วยน้ำหนัก 35 โลนะครับ อันนี้น้ำหนักคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ เอาตามใจคุณเลย แต่ว่าต้องเป็นน้ำหนัก 4 ช่วงนะครับ 4 ช่วงนะครับ ผมจะเปิดด้วย 35 โล 1 เซต เล่นจนกว่าจะหมดแรงหรือว่าเล่นสัก 8 ครั้งนะครับ 8 ครั้ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บลงไป จากนั้นพอหมดแรงแล้ววางลง ต่อด้วย น้ำหนัก 25 โลนะ หลังจาก35 โลเสร็จปุ๊บหมดยังไม่หมดแรงแล้ว แต่ยังไม่ต้องพักนะครับ ยังไม่ต้องพัก ต่อด้วย 25 โลต่อครับ หลังจาก 25 โลเสร็จปุ๊บ ต่อด้วย 15 โลต่อครับ หลังจาก 15 โลเสร็จปุ๊บ ต่อด้วย 8 กิโลต่อครับ นั่นคือ superset ครับ นั่นคือ drop set แห่งความตายนะครับทำไมถึงเรียกว่าความตายก็เพราะว่าแต่ละคนที่ทำท่านี้ ไม่น่ารอดสักคนนะครับ
ปัจจุบันพี่สูง 173 อยู่ไหมคะนับหุ่นดูสูงมาก ล้ำขึ้นเลยดูสูงครับ เป็นไงบ้างครับ สวอชที่ถูกต้องเป็นยังไงครับ เล่นขากี่ท่าแล้วครับ ผมร้าวตั้งแต่ตอนเช้า ทรมาน
พี่ใช้เสื้อไซส์อะไรครับ ปกติก็ถามใส่เสื้อคนอื่นกันเหรอครับแบบเดินไปเจอกันข้างหน้าแบบเดินชนโอ๊ย นาย ใส่เสื้อไซส์อะไรวะ ฉันใส่เสื้อไซส์ L เลยปัญหาอะไรวะ ฉันไซส์ M ในนี้มีใครไซส์ M บ้างอะไอ้เฮียนี่มันใส่ไซส์ L อะลุมกระทืบแม่งเลยแบบนี้หรือเปล่าครับผมกลัวนะครับบอกตรง
สำออยเท่ากับ กางเกงเท่าไหร่ครับ อาการหลังเล่นเสร็จ สำออยเท่ากับอ่อนเอ พี่ไม่พักสักวันเลยหรอครับ
คุณตอบมันให้ผมหน่อยสิ
ขาหายไปแล้ววอวอ @ILoveYouEmmaMXLLAA ครับ จะสอบรถพรุ่งนี้แล้วครับ
สอบเรื่องรัดต้นไม้เลยครับ
ผมยังไม่พักเลย @Q1XD666 พักวันพุธ @Q1XD666 พักสิครับ ไม่พักบ้าเปล่า ไอเก ลบแรงน้ำหนักตันทำยังไงดีครับ หวานเจี๊ยบ พี่ใช้เวลากี่ปีครับ แต่ก่อนพี่อ้วนไหมครับ ตอนนอนไงครับ กรอบสุดท้าย สุดว่ะพี่ชาย พรุ่งนี้ไม่ได้เดินแน่ ดูหน้ารู้เลย หมด หมด
อันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะ คนที่แม่งถามว่า แค่ดัมเบลคู่เดียว เล่นกล้ามได้ดีไหมครับ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่ถามว่าแม่งเล่นได้ดีไหม ไม่ครับ คุณดูอย่างการเล่นน่องหรือการเล่น hamstring ก็ได้ครับ
กล้ามท้องชัดมากเลย
ถ้าเกิดว่าคุณมีดัมเบลข้างเดียวคู่เดียว
พี่เป็นเทรนเนอร์ไหมครับ
คุณจะเล่น hamstring เนี่ย แม่งโดนได้ยากมากนะครับท่านี้ หลายคนคิดว่ามันโดนหลังล่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วผมกำลังโฟกัส hamstring อยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีท่าไหนที่มันจะโฟกัสโดน hamstring ด้วยการเล่นดัมเบลไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ hamstring ใหญ่ๆ คุณอยากได้ quad ใหญ่ๆ คุณต้องใช้อุปกรณ์ ไอการเตะไออุปกรณ์ที่มันเตะขาเนี่ยหรอไหมคุณต้องใช้อุปกรณ์แบบนั้นครับ มันถึงจะสามารถที่จะโดน hamstring แบบจะๆได้ โดน hamstring แบบตรงๆได้นะครับ ถ้ามันไม่มี ก็ชิบหายแบบผมเนี่ยเลยครับ ฉะนั้นกล้ามเนื้อขาผมจะรู้สึกว่ามันด้อยกว่ากล้ามเนื้อมัดอื่นเสมอ เพราะผมรู้ตัวนะครับ ผมใช้คำว่าผมรู้ตัวเลยนะ ผมรู้ตัวว่าแม่งไม่โดน แต่ผมไม่มีท่าอื่นแล้ว ผมไม่มีทางอื่นแล้วที่มันจะเล่นแล้วมันโดนได้นะครับ ประมาณนั้นเลยกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังสงสัยว่า พี่ ผมจำเป็นต้องเล่นท่านี้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ยิม คุณไม่จำเป็นต้องเล่นท่านี้เลย คุณไปเล่นท่าที่มันโดนดีกว่าครับ พอได้เฮีย เหนื่อย ไปนอนละเอ้ยไม่ใช่ผมไปร้านละ
ท่านี้ผมเล่นแล้วปวดหลัง 555 ปี